ผมเป็นแพทย์ orthopedics นะครับ แล้วก็ไป train Hip Knee Surgery ที่เมลเบิร์น ออสเตรเลีย แล้วก็เป็นประธานของสมาคม ศัลยแพทย์ข้อสะโพกข้อเข่าแห่งประเทศไทย ประสบการณ์นี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ถ้าถามถึงว่าจำนวนเคส ผมคิดว่าเอาอย่างน้อยๆ ก็ถ้า สิบเจ็ด ปีคูณไปก็ สองพัน มันเป็นเคส complex ซะส่วนมาก เพราะว่า มันได้รับการส่งต่อมาอยู่ตลอด โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ก็อยู่มา สี่สิบ ปีแล้ว ประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยทั้งผู้ป่วยที่เป็นคนไทยและผู้ป่วยต่างประเทศมีประสบการณ์สูงมาก คือการรักษาคนไข้เนี่ยมันต้องมีความพร้อม มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีอุปกรณ์ที่พร้อม มีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลและใส่ใจคนไข้เป็นอย่างดี แล้วก็มีสถานที่ที่ดี จากประสบการณ์ของทั้งโรงพยาบาลและของตัวผมเนี่ย ผมคิดว่าก็มีประโยชน์ต่อคนไข้ ได้ประโยชน์ต่อคนไข้มากที่สุด รักษาแบบศูนย์กลางอยู่ที่คนไข้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาจากคนไข้ ผมให้ความรู้ความเข้าใจคนไข้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเรามาดูกันว่า เราจะไปทางไหนในการรักษานะครับ อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ ฝากบอก คนไข้นะครับ คือว่า มีอะไรก็มาคุยกันก่อน การตัดสินใจค่อยว่ากันอีกที เราไม่คุยกันสามนาที ห้านาที สิบนาที ถ้าเจอผมแล้วคิดจะผ่าตัดเนี่ย อาจจะเป็นชั่วโมงครับ <laughs> แล้วก็ไม่ได้ครั้งเดียว หลายๆครั้งก่อนที่เราจะทำอะไร การผ่าตัดเป็นเรื่องใหญ่นะครับ แต่เราจะต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนไข้แต่ละคน เหมาะสมและดีที่สุดครับ